ได้เลื่อนตำแหน่งจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ก็เป็นความ ปลาบปลื้มปิติของทั้งผมและครอบครัวเพราะว่าการที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งให้ตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นความ โชคดีแล้วก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นสูงสุดในชีวิตเหมือนกันนะฮะดีใจ อย่างที่สองก็คือได้มาทำงานในฐานะซึ่งเป็นผู้ตัดสินใจในฐานะที่เป็น ผู้นำสูงสุดของจังหวัดในการที่จะ แก้ไขปัญหาและพัฒนา จังหวัดปทุมธานีให้มีความเจริญ ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับดีใจประการที่สามก็คือผมเป็น คนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดปทุมธานีนี้มานานแล้วนับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2532 ผมก็มาทำงานอยู่ที่ มาเป็นปลัดอำเภอคลองหลวง แล้วก็ เติบโตขึ้นแล้วก็ ตัดสินใจสร้างบ้านซื้อบ้านที่ อำเภอเมือง อยู่ในหมู่บ้านเมืองเอกนี่เองนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าได้กลับมาทำงานให้กับบ้านที่ตัวเองอยู่มา ร่วม20กว่าปีครับ
ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ว่าท่านธานีสามารถกิจนะคะ ดิฉันก็อยากจะถามว่าก่อนที่ท่านจะมาดำรงตำแหน่งที่นี่ ในตำแหน่งในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีท่านเคยดำรงตำแหน่งที่สำคัญอะไรมาบ้างคะ
ผมทำงาน มาหลากหลายตำแหน่งนะครับทั้งในส่วนภูมิภาค แล้วก็ในส่วนกลางซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในเรื่องของประสบการณ์ทั้งทางด้านการบริหาร แล้วก็ทางด้านการปกครองนะครับผมดำรงตำแหน่ง หัวหน้า กิ่งอำเภอพุทธมณฑลนะครับซึ่งก็มีประสบการณ์ หลายอย่างมากมายทั้งในเรื่องของการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเกิดน้ำท่วมใหญ่ในปี 38 ทางปทุมธานีนี้ก็ท่วมเช่นเดียวกัน นะครับ ก็ได้บริหารจัดการแก้ไขปัญหาจนสำเร็จลุล่วง นะครับการ ดำเนินงานเกี่ยวกับงานพระศาสนาที่สำคัญหลายๆครั้งนะครับที่ อำเภอพุทธมณฑลกิ่งอำเภอพุทธมณฑลจนเดี๋ยวนี้เป็นอำเภอแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ไปเป็นหัวหน้ากิ่งอำเภอโคกสูงซึ่งอยู่ชายแดนนะครับก็เป็นแปลกแตกต่างไปอีกแบบหนึ่ง ไปเป็นนายอำเภอ อยู่ที่ทางจังหวัดอำนาจเจริญ แล้วก็จังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วหลังจาก เป็นนายอำเภอ อยู่4 ปีแล้วก็ย้ายเข้าไปเป็นผู้อำนวยการส่วนบริหารบุคคลของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ขยับมาอีกทีก็มาเป็นผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ของกรมการปกครอง ก็ดูแลด้านการบริหารงานบุคคลมาเป็นเวลา2 ปีแล้วก็ขยับไปเป็นผู้อำนวยการสำนักกฎหมาย เป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารการทะเบียนซึ่งก็ไปมีประสบการณ์ อีกรูปแบบหนึ่งในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็น ระบบบริหารการทะเบียนแบบใหม่ด้วยคอมพิวเตอร์ smart card แล้วก็เรื่อง ทางกฎหมายต่างๆอีกมากมายที่ได้ช่วย แก้ไขปัญหาแล้วก็ปรับปรุงกฎหมายให้ทันสมัยเหมาะกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ นะครับต่อจากนั้นก็ได้ ผมอยู่สำนักทะเบียนนี่นานทีเดียวนานอยู่ถึง3 ปี นะฮะและหลังจากนั้นผมก็ไป ดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ปีหนึ่งแล้วก็ไปเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี2 ปีใน2 ปีนี้ก็มีประสบการณ์สำคัญก็คือได้รับคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทยให้ไปช่วยราชการเป็นคณะทำงานท่านรัฐมนตรีมหาดไทย นะครับก็จน ได้รับการอนุมัติแต่งตั้งจากคณะรัฐมนตรีให้ ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีตอนนี้ก็ มีได้เดินทางมาตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคม นะครับ
ก็อยากจะเรียนถามท่านว่าท่านมีนโยบายและประเด็นสำคัญในการบริหารงานในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องชาวปทุมธานีมีอะไรบ้างคะท่าน
ผมคิดว่าการบริหารงานเนี่ยเราคงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าจังหวัดปทุมเนี่ยเท่าที่ ผมพูดคุยกับ หัวหน้าส่วนราชการแล้วเนี่ยเราได้มีการ จ้างที่ปรึกษา แล้วก็ระดมกำลังสมองทำ ยุทธศาสตร์ของจังหวัดไว้เป็นอย่างดีนะครับโดยใช้ วิสัยทัศน์ ของยุทธศาสตร์ว่าปทุมธานีเป็นเมืองการค้าการลงทุนในอุตสาหกรรมสะอาด ของภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ซึ่ง ผมคิดว่า วิสัยทัศน์ตรงนี้เนี่ยซึ่งจะใช้กันอยู่ 3-4 ปีเนี่ยมันเป็นการมองจังหวัดปทุมธานีอย่างรอบคอบ เกือบทุกด้านนะครับที่สำคัญก็คือมองการค้าเศรษฐกิจก็แสดงว่าปทุมธานีเนี่ยต้องพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ นะครับต่อไปอีก 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเร่งรัดพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจการค้า การลงทุนนะครับ ซึ่งเป็นกระแสหลัก นะครับแต่ลงทุนทางด้านไหนลงทุนทางด้าน อุตสาหกรรม นะครับแต่อุตสาหกรรมที่จะให้มาลงทุนในปทุมธานีก็ต้องเป็นอุตสาหกรรมที่สะอาด ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะไม่ก่อให้เกิดปัญหา ตกค้างไม่ว่าจะเป็นขยะอุตสาหกรรมขยะเคมีหรือปัญหา pollution ต่างๆ ที่ทำให้ พี่น้องประชาชนต้องได้รับความ เดือดร้อนอันนี้เราก็ไม่เอานะครับเราก็จะเน้นสุดท้ายก็คืออุตสาหกรรมนั้นเนี่ยจะต้องเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นสากลเป็นระดับ international ในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์นี้นะครับ
ในส่วนที่ท่านมีนโยบายในการสนับสนุนในเรื่องที่ ให้เป็นเมืองการค้าเป็นอุตสาหกรรมสะอาดในภูมิภาคเอเชียกันในส่วนหนึ่งในเรื่องของเกษตร เรื่องการเกษตรในจังหวัดปทุมธานีท่าน มีนโยบายอย่างไรบ้างคะ
โอ้ครับ ในเรื่องของเกษตรเนี่ยผมคิดว่าเกษตรเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการค้าเพราะปทุมธานีนี่โชคดีเรามีทั้งตลาด สี่มุมเมืองในอดีตแล้วก็พัฒนามาเป็นตลาดไทย เราคิดว่าเราเป็นหัวเมืองที่เป็นประตูเข้าออกของ กรุงเทพมหานครนะครับพี่น้องประชาชนที่มาจากทางเหนือ แล้วก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางบางส่วนเนี่ยก็จะต้องผ่านจังหวัดปทุมธานีดังนั้นสินค้าบริการต่างๆจากต่างจังหวัดเนี่ยก็เข้ามารวมศูนย์ที่ชลบุรีได้นะครับการเกษตรของจังหวัดปทุมธานีก็เลยโชคดีที่เรามีแหล่งระบายสินค้าที่ใกล้ที่สุดคือตลาดไทยของเราดังนั้น นอกจากข้าวปทุมธานีซึ่งมีชื่อเสียงแล้วเนี่ย เรามีนาข้าวอยู่ 500,000 ไร่ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะส่งต่อเข้าไปขายยังโรงสีต่างๆได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับแล้วเราก็ยังจะสนับสนุนในฤดูการผลิตหน้าเนี่ยเราจะมีการสนับสนุน ในเรื่องของผักและผลไม้ที่จะ support ที่จะสนับสนุน ตลาดไทยนะครับในฤดูต่างๆที่พื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีสามารถที่จะทำการเพาะปลูกได้นะครับก็จะเพาะปลูกและส่งให้ตลาดไทยซึ่ง ถือว่าชาวปทุมธานีหรือเกษตรกรของจังหวัดปทุมธานีเนี่ยได้เปรียบกว่าในเรื่องของค่าขนส่งนะครับ
ก็เน้นในเรื่องการเป็นศูนย์กลางตลาดแล้วก็เน้นในเรื่อง เกษตรที่อยู่ในจังหวัดปทุมธานี
ใช่ฮะใช่ครับ
อีกเรื่องนะคะที่